อะไรยังไงเอ่ย
ในบริษัทหนูจะมีการเอ่อพัฒนาตัวซอฟต์แวร์ที่อันนี้จะเป็นด้านของ เอช ไอ เอส แล้วก็จะเป็น
อืม
เอช อาร์ที่มีฟังก์ชันในการจัดการที่เกี่ยวกับงานพยาบาลกับแพทย์เนี่ยเข้าไปด้วย
อ่า อืม แล้วมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมครับคือของเราเนี่ยมันเป็นเว็บแอปพลิเคชัน
ใช่
ซึ่งต่างที่อื่นตรงที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น
อ่า
on premise หรือว่า on cloud นะครับ
อืม อืม
ซึ่งตรงของเราเนี่ยจะเอา Product มา on กับเอ่อตัวสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้ คือบริษัทของเราเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการ customize ให้กับลูกค้า เราจะดูตาม requirement ลูกค้าเป็นหลัก เราจะมี based on เป็น product ของเราอยู่แล้ว ยี่สิบหก โมดูล แต่สามารถที่จะ add on เพิ่มในสิ่งที่ต้องการทำได้
อืม
หรือในแต่ละโมดูลที่หนูมี based on อยู่แล้วอะแล้ว requirement ของทางเอ่อโรงพยาบาลเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นหรือว่าปรับเปลี่ยนไปเนี่ยหนูสามารถที่จะเข้าไป get requirement แล้วเพิ่มเข้าไปใน product ของหนูได้ เพราะว่าตัว product หนูเขียนเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ อย่างปัจจุบันตอนนี้ก็ที่ใช้อยู่เลยเนี่ยจะเป็นนครปฐมซึ่งใช้อยู่แล้วประมาณสามปีกว่าๆเราก็ตอนนี้เนี่ยมีกำลังจะขึ้นที่มหิดล ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นค่อนข้างที่จะเอ่อ specific ไปทางทันตกรรมนะครับ เราก็มี add-on module ที่เกี่ยวข้องกับงานทันตกรรม การจัดเอ่อแลบของงานทันตกรรมเข้าไปให้ได้ด้วย
มีโบรชัวร์อะไรให้ดูไหมครับ
อ๋อพี่แอร์ครับ